สวัสดีครับ ผมนายหัฏฐกร หัตถการ ชื่อเล่นชื่อการครับ เป็นนิสิตสาขา CEDT ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ฝึกงานในตำแหน่ง Software Engineer ในส่วนของ Backend ครับ ของธนาคารทหารไทยธนชาต จำกัดมหาชนหรือ ที ที บี ครับ ในส่วนของงานที่ได้รับมอบหมายให้ทำตลอดการฝึกงานนะครับ ผมก็ฝึกงานตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับ คิดเป็นเวลาประมาณ เก้า สัปดาห์ครับ โดยในสัปดาห์แรกก็จะเป็นการปรับพื้นฐานตัว Java แล้วก็ Framework Spring Boot ครับ เพราะเป็น Framework ที่ยังไม่เคยเรียนมาก่อนครับ พอเข้าสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็ได้ไปเรียนรู้ตัว Chaos Engineering ครับ เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการจำลองสถานการณ์ ข้อผิดพลาดของระบบนะครับ เพื่อที่จะดูอาการที่เกิดขึ้นแล้วนำไปสู่การแก้ไขในอนาคตครับ ในสัปดาห์ที่สามนะครับ ก็พี่เลี้ยงก็จะให้นำความรู้ที่ได้จากสัปดาห์ที่สองมาลองออกแบบเป็นตัว เวิร์กช็อปสำหรับ Training Session พนักงานนะครับ โดยพี่เลี้ยงจะให้เราเป็นคนออกแบบเนื้อหานะครับ ว่าจะทำเวิร์กช็อปยังไงบ้าง พอไปสัปดาห์ที่สี่นะครับ ก็จะให้เอาตัวเวิร์กช็อปที่เราออกแบบมาตอนสัปดาห์ที่สามเนี่ยครับ มา demo ให้ดูครับว่าจะต้องเริ่มยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้ผู้ฟังเข้าใจตัว Training Session นั้นนะครับ พอจบสัปดาห์ที่สี่แล้วเข้าสัปดาห์ที่ห้าจะเป็นการ Sprint Planning ใหม่นะครับ แล้วก็ให้ผมไปช่วยงานใน squad งานจริงที่เป็น พี่ทีมที่ได้ทำแอปธนาคารจริงๆนะครับ นั่นก็คือแอป ที ที บี Touch โดยผมจะมีหน้าที่เป็น Software Engineer Backend ที่จะมีหน้าที่ในการ อัปเดตตัว Spring Boot ให้เป็นเวอร์ชัน สามจุดห้าจุดสาม แล้วก็อัปเดตตัว Library อื่นๆ ให้เข้ากับตัวเวอร์ชันของ Spring Boot ครับ โดยผมจะ ได้รับมอบหมายให้ไปช่วยงานใน squad เป็นเวลา สอง สัปดาห์ครับ ก็ตั้งแต่สัปดาห์ที่ ห้า ไปถึงสัปดาห์ที่ หก เลย ซึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้จากตัวการที่ไปช่วยงานใน squad จริงก็คือการ dev แบบชีวิตจริงครับ ได้เรียนรู้วิธีการ deploy แบบต่างๆ แบบ dev แบบ is แล้วก็ได้สังเกตการณ์การ deploy ตัว production ด้วยครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงานระหว่าง Dev กับ คิว เอ ครับ ว่าถ้าเกิดบั๊กเขาจะต้องแจ้งยังไง แก้ไขยังไง ก็จะได้เรียนรู้ทุกอย่าง ใน สอง สัปดาห์นี้ครับ เมื่อจบสัปดาห์ที่ หก นะครับ ก็จะได้งานไปช่วยเหลือพี่อีกทีมหนึ่งช่วยในการเขียนตัว Unit Test เพื่อให้มี Test Coverage ครบ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตามมาตรฐานใหม่ของบริษัทครับ แล้วในสัปดาห์ที่ แปด ก็จะ เขียน Unit Test ต่อแล้วก็ช่วยแก้บั๊กต่างๆ โดยเฉพาะจะเจอบั๊กของตัว Swagger ที่ใช้กับ Spring Boot เวอร์ชัน สามจุดห้าจุดสาม ครับ แล้วในสัปดาห์ที่ เก้า ก็จะเป็นการสรุปรวบยอดความรู้ที่ได้ทั้งหมดจากการฝึกงาน แล้วก็มีช่วยงานรุ่นพี่เกี่ยวกับการทำตัว Workflow เอ็น แปด เอ็น สำหรับการอัปโหลดตัวไฟล์ ซี เอส วี เข้าไปในตัว MongoDB ครับ เพื่อ generate ตัว ซี วี อี Report แบบอัตโนมัติครับ สำหรับข้อดีข้อเสียและจุดที่อยากปรับในการฝึกงานครั้งนี้นะครับ ข้อดีของการฝึกงานที่ ที ที บี ก็จะทำให้ผมเนี่ยได้เพิ่มทักษะทั้ง Technical Skill แล้วก็ Soft Skill มากขึ้นครับ โดยพี่เลี้ยงดูแล intern อย่างดีมากเลยครับสำหรับข้อเสียนะครับ ก็เข้าไปช่วงแรกอาจจะค่อนข้างเครียดเพราะมีเวลาให้เรียนรู้ค่อนข้างน้อยครับ สำหรับจุดที่อยากปรับนะครับ ก็ในตัวผมเองก็อยากพัฒนา Technical Skill ของตัวเองให้ดีขึ้นในช่วงก่อนที่จะเริ่มฝึกงานนะครับ แล้วก็สำหรับ ที ที บี สิ่งที่ควรปรับก็คืออยากจะให้มีกิจกรรม Ice Breaking น้อง intern ทั้งหมด ให้รู้จักกันมากกว่านี้ แล้วก็มีกิจกรรมแบบไม่ให้ intern เครียดเกินไปในช่วงแรกครับ แล้วก็สำหรับรายวิชานี้นะครับ ก็อยากให้ปรับในส่วนของการเก็บคะแนนวัดผลประเมินผล เพราะงานแต่ละงานค่อนข้างมีเนื้อหาที่มีความซ้ำซ้อนครับ สรุปสุดท้ายเกี่ยวกับการฝึกงานที่ ที ที บี นะครับ ก็ เป็นการฝึกงานครั้งแรกของผมนะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ ก็ตลอด เก้า สัปดาห์ที่ผ่านมากับการฝึกงานของผมเนี่ย ก็ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นมากทั้ง Technical Skill แล้วก็ Soft Skill ครับ รู้สึกว่าผมโตขึ้นมากกว่าตอนก่อนที่จะมาฝึกงานครับ แล้วก็มีความประทับใจหลาย ๆ อย่างเลยเกี่ยวกับการได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ ที ที บี เป็นเวลา เก้า สัปดาห์ ก็ไม่ว่าจะเป็นสังคมในนั้นเพื่อนพี่ที่ทำงาน หรือผู้บริหารที่ก็ดูแลเด็ก intern อย่างดีเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ